สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยววันนี้มาตามอาการของแอร์ซัมซุงนะครับ ตัวนี้นะครับที่ลูกค้าแจ้งก็คือ ปิดที่รีโมทแล้วตัวข้างนอกมันไม่ยอมดับนะครับ นี่ ครับ แต่ที่ลูกค้าพูดคือเป็นให้หายครับ จนบางครั้งต้องปิดที่รีโมทแล้วครับเราต้องไปปิดที่เบรกเกอร์เลยนะครับ เพราะว่าบางครั้งกลับมานะครับ น้ำแข็งเกาะเต็มคอยล์เลยนะครับ นี่ผมก็เลยบอกเอาขั้นตอนแรกนะครับ ที่ผมแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวรีเลย์นะครับ ตัวนี้เป็นรีเลย์ 12 โวลต์นะครับ ตัวไฟเลี้ยงไปเลี้ยงที่ตัว outdoor นะครับ ตัวข้างนอกนี่แหละครับ นี่ ผมจะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่หาย ผมก็บอกลูกค้าแล้วครับต้องเปลี่ยนบอร์ดเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนบอร์ดเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องไล่จากง่ายไปหายากนะครับ นี่ครับ ผมทำการเปลี่ยนรีเลย์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปประกอบให้ลูกค้านะครับ นี่ แต่ตอนหน้างานที่ผม test นะครับ test ชั่วโมงหนึ่งมันก็ยังปิดเปิดแล้วก็ตัดอุณหภูมิได้ปกตินะครับ ผมก็เลยให้ลูกค้า test วันหนึ่งเลยนะครับ แต่อาการที่เจอก็คือลูกค้าโทรมานะครับ เป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นเหมือนเดิม ผมก็เลยคุยกับลูกค้าบอกว่าอาการอย่างนี้ ผมขอเสนอเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนบอร์ดนะครับ นี่ เพราะว่ารูปแบบของที่แก้ๆมาบางทีเปลี่ยนตัวรีเลย์ครับ หน้า contact มันไม่ดีนะครับ มันหน้า contact มันไม่สามารถที่จะจากได้นะครับ เวลามันทำงานนะครับ มัน spark จนมัน arc ถึงกันนะครับ ไม่สามารถที่จะผลักออกจากกันได้นะครับ ตัวรีเลย์นะครับ แต่รูปแบบนี้ก็คือ นี่แหละครับ ไม่สามารถที่จะตัดตัวข้างนอกได้นะครับ เป็นให้หายผมก็เลยเปลี่ยนบอร์ดนี่แหละครับ สั่งบอร์ดมาแล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ แต่เวลาเปลี่ยนบอร์ดนะครับ ให้สังเกตนะครับ LED 3 ดวงมันจะติดเลยนะครับ ไม่สามารถสั่งอะไรได้นะครับ หมายความว่านะครับ ตัวบอร์ดของซัมซุงนะครับ มันต้องมีการลงโปรแกรมนะครับ นี่ ด้วยหน้างานนะครับที่ผมจบไปนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ให้ FC นะครับ ขอโทษทีเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปแบบนะครับนี่ครับ มันจะมีตารางของแต่ละรุ่นนะครับ แล้วก็มีวิธีในการกดที่รีโมทนะครับ นี่ครับ หรือว่า search ดูที่ Google ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ